นี่นะคะ นี่ เดี๋ยวเราจะเอาลิปสติก Best Love นะคะ ไปแจกคนในกองถ่ายตำผีบอก ซีโอทำเองทุกขั้นตอน ผู้กำกับสวัสดีค่ะ
อ๋อเนี่ยสินูต นุชอัสดาไว้นายอัสดาวูด
อุ้ย ได้
ได้ไหม
ได้ค่ะ เอาลิปมาฝาก
อ๋อขอบคุณครับ
ฝากแฟนพี่นะ
ได้ครับเดี๋ยวผมก็ใช้เองด้วยฮะ
เอ้ย
เออ
เอาให้แฟนพี่
อ๋อขอบคุณครับอะไรครับเนี่ย
เอาให้แฟนพี่จริงๆทำลิปสติกขาย
นี่ของดีนะครับ Best
ก็เลยหยิบแท่งเดียว
Love นะครับ ใช่หยิบมาแท่งเดียวให้ถอดแน่ อ๋อ บอกคนรู้
จ้าขอบคุณค่ะลูกขอบคุณมากค่ะเฮงๆรวยๆเนาะ
สาธุค่ะ
อะไรอ่ะ อะไรเนี่ย อะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ
เฮ้ยลิปนะสวย
สวยเจิ้ง งาม งามแท้ๆ งามหลาย
ขอบคุณหลายๆค่ะ
งามบ่บังยับมันยั่ง งามอีหลี
งามอีหลอกอี
งามบ่ได้โม
งาม งาม เอาไว้
งามบ่ได้โม
งามบดิโบ
แม่นแล้ว